สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มาจากกับ Phylummaster ครับนี่จะเริ่ม Minecraft Special Survival กันครับ ซึ่งนี้อาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่เราจะได้เล่นแล้วมั้งนะ เออแต่ก็จะเล่นต่อไปเนี่ยแหละครับ มาก็ได้ getting wood เรียบร้อย แล้วก็จะทำการตัดมันสักสองต้นเพื่อเป็นงบในการลุกลานโลกนี้อ่ะไม่ใช่เดยอืม ไม่ใช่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  นี่คือการสร้างบ้านในโลกนี้และยังมีชิดต่อไปนะครับ ซึ่ง เออเดี๋ยว ซึ่งเออโปรเจกต์นี้เป็นไปได้ก็อยากให้นานนะครับ ส่วนโปรเจกต์ Minecraft Survival ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกท่านที่กำลังติดตามชมนะครับ ซึ่งพงซึ่งเพิ่งลงไปแค่ part เดียวแต่ก็เละนะครับ คือผมเผลอไปลบเซิร์ฟเวอร์มัน อ่า ลบเซิร์ฟเวอร์ของมันคือ เจ็บมาก ไอไอติดติดกันนะประมาณวันนี้กับเมื่อวาน ผมก็เพิ่งจุดจิบไอปิดโปรเจกต์ไปสองโปรเจกต์แล้วไม่คือปิดโปรเจกต์เมื่อวานเป็นหนึ่งโปรเจกต์ส่วนโปรเจกต์นี้ก็ไอโปรเจกต์นะครับเซลผม ผมก็ยังไม่ประกาศยังเป็นทางการนะว่าปิดอะไรมานั้นอ่ะ ก็ยังถือว่าไม่ปิดแต่ก็ยังไงก็มันไม่มีแล้วก็ถือว่าปิดเลยกันเนาะมาครับเครื่องแหลกเครื่องแหลกเครื่องแหลกประจำชาติเราอีกแล้วอยู่ไหนเออนี่ใช่ไหมผสมพันธุ์ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์เออเจ้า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 หนีไม่เจ้าหนีข้าไม่รอดหรอกเออดีมากแถมเนื้อไม่ต้องสองชิ้นเนี่ยเจ้าแกะเนื้อข้านะไอ้ขนแกะเจ้านะมาเจ้าหนีข้าไม่รอดหรอกอ่าเจ้าแกะเออฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าแกะเอ้ยออกมาอืมอืมมามัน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 แล้วจ้าคราวนี้อืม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 มัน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 มาครับเราก็ทำการฆ่าแกะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะทำการเป็นวูดก็เหลือสัก เอ่อห้าอันเราไปทำ charcoal นะครับเผื่อเราไม่เจอ coal แต่ว่าถ้าเกิดเราเจอ coal ก็เราจะมาทำเป็นอันนั้นเป็นเป็นไม้แปรรูปเหมือนเดิมนะอ่ะเออก็ตามหลักสูตรไฟลัมนะครับอยู่ใต้ดินปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็จะเป็นการสร้างบ้านไปในตัวด้วยเลยนะครับอยู่ใต้ดินปลอดภัยที่สุดไม่ว่ามาจากใครนะ มาฮันนี่ก็เริ่มกันด้วยสร้างบ้าน ไม่ใช่บ้านเราหรอกเป็นฐานที่มั่นอันเล็กๆของเรานะครับ เออเนี่ย แล้วก็ขุดดินเลยครับ อือหือรู้สึกว่า ดินเนี่ยกำลังเยอะแถวนี้ไม่มีหินให้เลยเหรอไม่ไม่มีหินให้เลยเหรออามาละหินหินหินโอ้ยหินเอ้ยหินอ่าหิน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 อ่าหิน เราต้องการแค่หินนะครับ ซึ่งนี้จะข้ามไปเดียวของนี้มาอ่า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการนะอ่ะเราจะสร้างห้องห้องเราเลยนะ นี่คือห้องของเรานะครับ ซึ่งเป็นห้องที่เล็กๆ ไม่ไม่ใหญ่มากนะ แต่ก็อยู่ติดดินมากเลยอันนี้ ไม่รู้นะวายเท่าไหร่ ช่างเถอะ อ่ะเราสร้างอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่าอย่างเงี้ย เออ อ่า มาเราก็สร้างเลยนะครับ ก็ทำการสร้างเสร็จเรียบร้อยครับ อ่าใกล้เสร็จแล้ว อ่ะก็ขยะนี้แล้วกันนะ เนาะ มาครับแล้วก็ทำการขุดหินไปทั้งหมด เออ ยี่สิบห้าแล้ว อ่ะ นี่ก็เป็นบ้านเล็กๆของเรา นะ หลังหนึ่ง ก็ไม่ถึงกับเป็นบ้านแล้วครับ แต่ทีนี้ก็เหมาะในการปลูกสร้างมากๆเลย นะครับ เราก็จะอยู่ที่นี่กันก่อนแล้วกันนะ เป็นพื้นฐานเรา part หน้าก็ไม่รู้จะทำอะไร นะ อาจจะลงเหมือง part หน้า นะครับ มาหาเตียงมาวางไว้ก่อนเลย เออ เตียงก็ วางไว้ตรง เออ เออ นี่ไง ไอ้มันวางไม่ได้ สงสัยมันต้องปิดอ่ะ อ่ะ เอาวางนี้ก็ได้ครับ มา ไม่ค่อยอยากมีปัญหามาก นะครับ จะใช้ นี่เราสร้างบ้านกันเลย อืม โอเคครับ มาก็จะทำการให้มันสูงขึ้นอยู่บล็อกนึง เราก่อนหนึ่งเราต้องทุบ เออ เออ ที่คราฟแล้วก่อนนะครับ อือหือ ครับ อย่างว่ามัน มา เอ๊บ เอ๊บ บ้านเราก็ไม่สวยนะตอนแรกๆ แต่ก็ตอนหลังๆเราคงจะได้สร้างบ้านใหม่อันนั้น อันนี้แน่นอนครับ บ้านใหม่ต้องมีแน่นอน นะครับ บ้านใหม่ต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว อ่ะ พอได้แล้วนะครับ เราก็ มาหนึ่งสองสาม เอ้ย ลืมค้าประตูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยไปค้าข้างในกัน โห มืดมากข้างใน เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดได้เห็นผมจะอันนี้ให้แล้วกันนะ จะปรับไปเห็นก่อนมีไหม ผมปรับยังเนี่ย ไม่แน่ใจนะ เออ brightness smooth lighting brightness brightness เนี่ย bright ละ อ้าว โทษนะ เห็นป่ะ ผมไม่แน่ใจว่าคุณจะเห็นนะ แต่ว่าผมขอคราฟเป็นอันนั้นก่อนแล้วกัน แล้วมาเผา จะได้เร็วนะครับ อ่า เราก็ได้แล้วไรชิมินตอนต่อไปของเรา แล้วก็ทำการเผาเป็นชาโคเลย เพราะเราต้องเอามาทำเป็นทอสเนาะ อ่า ได้ได้ได้ ลืมค้าประตูเลย เอา เอามา มา มา เอามา ขอหกอัน มาได้แล้วครับหกอันเราก็จะไปตัดไม้เพิ่มนะครับ อ่าเดี๋ยวเออได้แล้วมาหกอันตัดไม้เพิ่มอีก มาครับแล้วก็ทำกันทำแล้วนะครับหกอันนี้เราไอ้ผมจะไปทำตัดการตัดไม้เพิ่มนะครับ แต่ก็รู้สึกว่าอันนี้ก็ใกล้เอ่อความมืดมิดยามราตรีเราแล้ว แต่เราจะยังตัดไม้เออแล้วก็คงขยันตัดไม้ต่อไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวไปหาตัดสักสองต้นเนาะ เอามาใช้ชีวิตตอนกลางคืน นะครับ เราจะมาใช้ชีวิตตอนกลางคืน ซึ่งนี้หลอดหาเราก็ลดไปแล้วหนึ่งหน่วย เพราะว่าด้วยการที่เราวิ่งบ่อยเกินไปนะครับ ซึ่งถ้า ซึ่งถ้าเกิดเลือดเราไม่ลดอะผมว่านะว่าไอเวลาเลือดไอเวลาไออาหารเราอะมันจะนานขึ้นมากเลย คือถ้าเกิดเลือดเราไม่ลดเหลืออะไรแต่เนี่ยเราผมวิ่งไงเข้าใจไหมผมวิ่งก็เหมือนกับถ้าเป็นโรคจริงอะก็คงจะหิวน้ำเออแต่นี่มันไม่ใช่น้ำจะเป็นอาหารแทนเนาะ ผมว่านะว่าในในอนาคตมันคงจะมีแบบว่าโถส้วมหรือว่า หรือว่าน้ำให้กินอย่างเช่นเวลาวิ่งแล้วน้ำมันจะหิวแต่อาหารไม่หิวอ่ะ คือไออาคือไออาหารเราอ่ะคือมันจะลดช้ากว่าน้ำยังไงอันนี้ผมคิดเองนะ คืออย่างเช่นถ้าเกิดน้ำหมดอ่ะเราก็จะตายทันทีเลยแต่ว่าถ้าเกิดอาหารเราหมดมันก็ลดช้าๆไปอะไรมานั้น นะครับ แต่รู้สึกว่าตอนนี้เราจะไม่มีเสียงเลยอ่ะ นะครับเอ่อวางไปหนึ่งอัน เออแล้วก็ค้าเป็น เออครับ ถึงผมจะไม่ค่อยอยากค้าเพราะเถอะ แต่เราค้าเป็นทอสก่อนครับสักสองอัน นะครับเอาปักห้องของเรา เดี๋ยวผมไปปักหน้าบ้านด้วย ตอนนี้นะครับ อืม ปักหน้าบ้านดีไหม ปักหน้าบ้านก่อนครับ อัน สักอันหนึ่ง อ่านี้ก็ถึงจะมาเรียกเรียกว่าบ้านเราก็เถอะ แต่ก็เป็นบ้านชั่วคราวของเรานะครับ ก็เป็นบ้านที่เราจะพออยู่ได้ เราพอจะอยู่ได้นะ ต้องยอมรับกันให้ได้นะ อันนี้
ฝากล้างจานด้วยนะ อย่าลืมนะแม่จะโทรมา
อันนี้คือถ้าเกิดว่าเรา เอ้ย y เท่าไหร่แล้วดูนะครับ y เออ นี่ y หกสิบอือหือ รู้สึกไม่ใกล้เคียงกับเพชรเลย เฮ้ย อ่ะ มา ทำกันเลย เออ นี่ใช่ไหม เออ ถูกละ อ่ะ แล้วก็ค้าเป็น เอ่อ กล่องเรานะครับ แล้วจะเหลือสักเกียนเลย อ่ะเหลือสักสองอันนะ เอามาทำเป็นทอส ค้าเป็นชาโค อ่ะได้ได้แล้วไอ้กล่องครับไงนะ อ๋อ อย่างนี้จำได้ละ แปด เออเป็น ครับแบบว่าอย่างนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะมาครับครับอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่ามาก็จะเหลือสิบแปดอันให้เราใช้ นะครับ แล้วก็ใช้แค่นี้ไปก่อนเนาะ อ่าหนึ่งสอง อ่ามาแล้วครับว่าทำการได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะทำการเอ่อเผา ทำเตาเผาเพิ่มดีไหมหรือไม่ดีไม่เนาะ นะครับ เราจะไม่ทำเตาเผาเพิ่มนะ มาแล้วก็จะทำการเก็บของ เออรู้สึกว่าเออตู้เก็บของเราจะใหญ่มากๆเลย นะครับแต่เป็นไปได้ช่วงนี้ก็อย่าเก็บอะไรเลย เราต้องใช้จนเพราะว่าตอนแรกงบแล้วก็ไม่ค่อยมีเนาะ แล้วก็ใช้ไปก่อน อามาค่ะเป็นที่ขุดหิน อ่ะ แต่ก็จะใช้อันนี้ก่อนนะครับเพื่อความประหยัดนะครับ เราจะใช้ให้มันแตก นะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลืมคราฟอันนั้นเลยอะ ผมคราฟก่อนดีนะมีสติ๊กสองอันพอดีเลย อ่ามา มันจะเป็นโหมด เออเป็นโหมดลงเหมืองครับ ซึ่งจะถือได้สองมืออ่าแล้วเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันไรให้ทาย เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสองนั่นเอง นะครับ เออเดี๋ยวค่อยปักก็ได้ มันยังไม่มืดมาก เราควรจะประหยัดของให้ได้มากที่สุดครับตอนนี้ ซึ่งการประหยัดของเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการเล่น Minecraft อย่างหนึ่งเลย นะครับ มาก็ขุดกันแล้วรู้สึกว่าเริ่มกันแล้วก็ประหยัดได้แล้ว อ่ะอ่ะเจอเหล็กแล้วครับ มาเราเจอเหล็กใน Y เท่าไหร่ Y เท่าไหร่ Y เท่าไหร่ อ่า Y ห้าสิบสี่ Y จะตามก็ช่างเถอะ อ่า เจอเหล็กนะครับ มา อ่า ก็เจอเหล็กเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเอาเหล็กเนี่ยมาค้าเป็นอะไรดี เฮ้ย เมื่อกี้เสียงแล้ว เสียงซอมบี้อยู่วะ มันผมจะได้ยินเสียงซอมบี้นะ เออ งั้นนอนก่อนแล้วกัน เอ่อ มาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์เป็นเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับบ๊ายบาย